เรามาต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเราต้องไปทางไหนนะเนี่ย ไปถึงที่หน้าผา อยู่ตรงไหนอะ ตรงเนี้ยเหรอ หกสิบเมตรจะเดินเองก็ได้โซล่า ตรงนี้ อืม
飛び越えられぬか。だが鍵縄を使えばいけるはず。
กด R กระโดดกดอาร์ สอง เพื่อโหนอะไรอะกระโดด อาร์ สอง โอ
うまくいった。
้ R โอเคได้ผล ไป ฮึบ เอาขึ้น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  เออ เลิศว่ะ
これは使い出があるな。
เออ ติดใจตะขอ ไม่ใช่แค่เจ้าจ้า ข้าก็ติดใจเช่นเดียวกัน อู้เอาขึ้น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  เออ โอเค คาชิเนะ ไปไหน อ่ะ ปีนขึ้นตรงนี้ ขึ้น ขึ้น ไป
手前の岩場に渡れそうだ。
น่าจะโหนตัวข้ามไปได้ เออ ไป โอ้ เกือบ นึกว่าจะล่วงซะแล้ว นี่เป็นเกมสไปเดอร์แมนนินจาหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน นี่ เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า ให้มันรู้ซะบ้าง โอเค ไป ไปต่อ โอ้ โอ้ เย่
タカ、恩に着るぞ。
ข้าเป็นนินจาละทากะ ขึ้นออกไป ไปดิ เออ
菅笠衆はどこだ？
ต้องหาลูกน้องนิวโซให้เจอ
本当に歌っておる。
ร้องเพลงอยู่จริงๆด้วย
檻は散らばっているようだな。
ตาย มีอะไรให้หลุดไหม ไป เอ๊ะเก็บของหมดเลย โอ้ไกลไปอ่ะ ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Нөгөө самурай чинь ном сумтай байна.
ตาย
Сум биш байсан юм байлгүй дээ. Юу ч биш байжээ.
โอ้โห อย่างเยอะอะทุกคน อย่างเยอะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Энэ хавиас харваад байсан.
Би сайн харна.
Нөгөө самурай чинь ном сумтай байна.
Суман хураг зэхви.
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็น มันเห็น มันเห็น
Сум шунгина шиг болсон юм алагда. Мартаа наадха.
ตาย เอ๊ะ อ่าได้ลูกธนูมาสี่
Тэнд
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งโล่ขึ้นมาเลยเว้ย เอาไงดีวะ
Тэр тэнд байгаа юу?
Энд харагдахгүй л байна. Буцъя. Ямар тааш бэлэн байгаарай.
Дараа мөлтөж чадахгүй.
โอ้ยมันใส่เสื้อทุกคน ยังไงดีเนี่ย ไม่มีอะไรให้หลูดด้วยนะ มีช่องให้ขึ้นไหมไม่มี โอ้ยเกือบออกไปแล้วเมื่อกี้ บาย อยู่ไหนเอ่ย
Барчлаа. Тэд энэс мултарч чадахгүй.
โอ้ โอ้
Энэ тэр самурай бололтой. Алнаа тэрнийг. Тэр тэнд байгаа юу? Юм алгаа. Буцъя. Ямар тааш бэлэн байгаарай. Ахиад учруул үхтэл болгоно.
เราจะต้องทำอะไรบางอย่าง โอ้ยืนคุยกันสนุกสนานเลย มีอะไรให้ดูไหมในนี้ มีเสบียง
何？
เอาออกไปดิ ออกไปดิ เอาแล้วมึงไม่ไล่ตีเขาโอ้โหกระโดดไปฝั่งนู้น ไปไหนอ่ะ
Тэнд нэг юм байна. Юу вэ?
โอ้
Тэр мөн байж тарлаа. Олсон хүнийг нь олчих. Ямар нэг юм харав уу?
หนีมา
Энэ үхчихжээ. Ямар нэг юм харав уу?
อืม ตายไปอีกหนึ่ง
Сумуудаа бидэн лүү дайрч байна.
เอามาดิ มา
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Тэр хаач юу? Зүгээр зогс. Тэр тэнд байгаа юу? Энд харагдахгүй л байна. Ой, өнөөхийг чи харлаа.
เอาแล้วมึงไม่สู้กันเหรอ
Ямар нэг юм харав уу? Ой, өнөөхийг чи харлаа.
Очоод явж бидэн сэрэмжтэй ба.
Явж туслая. Тийм ээ. Очиж барь.
โอ้ย บอไหวเด้อ ฆ่าผู้นำแล้ว เออ จริงเหรอ เออ มาดิ มาดิ มา อืม มา อย่าให้เห็นหน้า อย่าให้เห็นหน้า อุ้ย เออ เออ นี่ จบ ยังไง ไม่มีแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะ เฮ้ย ยังมีคนเหลืออยู่เหรอ โห อะไรครับเนี่ย เอาเขาตายกันหมดแล้ว มีอะไรให้เอาไหม เออ มีของเติม เก็บให้หมด อืม ต้นไผ่ เฮ้ย อะไรอะ เสบียง เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้มาเนาะ เก็บเสบียง อ่ะ ปลดล็อก
無事のようだな。
ท่านสักไคไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ข้าดีขึ้นแล้วขอรับ
どうやって入った？戦に備えろ。
มาเตรียมเตรียมรับศึกด้วย ท่านนำไปเลย อ่ะ
外におる。
助けに来てくれると
のろしを上げて
ส่งข้ามมา
思ってた。
竜像を入れよう。
ส่งสัญญาณให้ริวโซ ไปทางไหนอ่ะ ทางงู้นเหรอ อ้าว ให้สัญญาณ
よし、竜蔵、いつでも来い。
เอาละริวโซลังเราพร้อมแล้ว
門を開けねば。
ถึงเวลาเปิดประตู จินเจ้าทำสำเร็จ ไล่เหยียบพวกมัน
おのおの、自由を勝ち取れ。
เอาดิ นี่ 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 หยุดความเจ็บปวด อืม นี่ ไหนอีกไหนอีก
頭、助かったぜ。来てくれると信じてました。
โอ้ จบสักที
いつ迎えが来るか仲間と賭けをしてたんです。 <laughs> 負けちまった。 <laughs> 酒は持ってきたよな。
จ้า
一体どういうことだ。
เราต้องไม่ เจ้าต้องไม่เชื่อแน่
さっぱり意味がわからねえ。
ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย
どうした？
เรื่องใดเรา
蒙古はうまい飯をくれたってよ。
ลูกน้องข้าบอกพวกมองโกไม่ได้ทำร้าย
それだけじゃねえ。
แต่กลับบรรอาหารให้อาหารดีเสียด้วย
拷問もなしだ。そりゃ歌も許すはずだぜ。
มิน่าเล่าพวกเขาจึงร้องเพลงกันในคืนก่อน
無事であったことを喜べ。
ดีใจเถิดที่พวกเขาปลอดภัย
だが、
แล้วพวกมองโกจะปันอาหารให้เพื่ออะไรเล่า
どうしてあいつらに飯を食わせる？
見返りを求めたのやもしれん。
ว่ามันอาจคาดหวังสิ่งตอบแทนบางอย่าง
助かったよ。
ขอบคุณจิน
あいつらは
ลูกน้องข้า
俺のすべてだ。
สำคัญต่อข้ามาก เอ๊ะ แปลกๆเนาะ โดนจับไปเป็นเชลยแล้วให้อาหารดีๆอ่ะ
よし、てめえら、馬に乗れ。
小松でユナに会わなければ。
ฮึม เงาอดีตซามูไร โอเคนะครับ part นี้เป็น part ย่อยของ part ก่อนหน้าที่เรายังเล่นไม่จบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ part หน้าดีกว่าว่า เราจะ เอ่อทำอะไรกันนะทุกคน โอเค